อย่าเพิ่งสุ่มกิจกรรม MysteryBox เด็ดขาดถ้ายังไม่ดูคลิปนี้ กิจกรรม MysteryBox คืออะไร MysteryBox คือกิจกรรมที่นำ skin ระดับสูงๆนะคะ มาใส่ไว้ในกล่อง ไม่ว่าจะเป็น skin ระดับ Miracle Extreme นะคะ หรือว่าจะเป็น Limited ส้ม Limited เขียว แล้วก็ฮีโร่และคนที่จะเล่นกิจกรรมนี้คุ้มน่ะ ต้องเป็นคนยังไง อย่างแรกเลย คุณต้องมี skin ระดับที่ไม่สูงมากเกือบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น Limited ส้ม Limited เขียว หรือว่าจะเป็นระดับ Epic และก็ Heroic และที่สำคัญคุณจะต้องมีฮีโร่ที่มันครบ เพราะถ้าคุณมีฮีโร่ไม่ครบมันก็จะออกมาแบบนี้ หรือคุณมี skin ไม่เยอะนะคะ พวกระดับแบบ Limited ส้ม Limited เขียว หรือว่า Epic Heroic ไม่เยอะมันก็จะออกมาแบบนี้ แต่ถ้าตรงข้ามกันถ้าคุณเก็บ skin ระดับที่ไม่สูงมากครบแล้วนะคะ เมื่อคุณสุ่มออกมา คุณก็จะได้ skin ระดับสูงทั้งนั้น ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้เลยค่ะ ก็จะได้แต่ระดับสูงๆ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ ถ้าใครใช้ปองครบนะคะ ก็จะได้ skin เหมือนกันก็เนี่ยแหละค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็จะมีประมาณนี้เราก็สามารถกดแลกได้ เฮ้ย ไม่ใช่กดแลกสิ สามารถกดรับได้เลย ในส่วน หนึ่งพันห้าสิบ ปองก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ ในส่วนของ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ ปองก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลย เริ่มสูงขึ้นละ ในส่วนของ สามสามเก้าศูนย์ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลย มีแต่สูงๆ ในส่วนของ ห้าเก้าเก้าศูนย์ โอ้โห มีแต่ skin สวยๆทั้งนั้น ซึ่งก็สรุปเลยนะคะว่ากิจกรรม MysteryBox นะมันเหมาะกับคนที่มี skin ระดับที่ไม่สูงมากเยอะๆ แบบเก็บครบเหลือแต่พวกแบบระดับสูงๆ แล้วค่อยมาสุ่มเอาในนี้นะคะ บอกเลยว่ามันจะจึ้งจะปังมาก